มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย Double 12เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double 4ตาฉันแล้ว 9สร้างแลนด์มาร์ค Double 10 9 Double 12เสี่ยงดวง Double 2 3สร้างแลนด์มาร์ค แจกโวครับ
อ๋อแม่ไอเซียงเห็ดอ่ะเซียงเห็ด
11
พ่อส่งไปมึงแพงที่สุดบ้านแพงที่สุดของฉันอ่ะไอเห็ดอ่ะ
ตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว Double 12ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ตาฉันแล้ว 5ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว โบครับ เย้ เย้ Double 12 10 เย้ เจ๋งอะ ตาฉันแล้ว 4สร้างแลนด์มาร์ค World Cup ยอด สร้างแลนด์มาร์ค ยอด สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 Double 12สร้างแลนด์มาร์ค Double 10 9ตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว 10 Double 12ยอด 5เสี่ยงด ง ตาฉันแล้วที่หลังละกัน Double 2สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว 9 Double 2 Double 12ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว สุดยอด
โดนยิง
3
โดนยิง
ตาฉันแล้ว
โดนยิง
7สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ
โอ้ยโดนยิง
7ตาฉันแล้ว6 9ตาฉันแล้ว3เลือกเมืองได้เลย
โอ้วีสิค่ะต่อนัด เพราะต้นหนูว่ามัน ประตูมันมืดแล้ว
นัดเอาเก้าอี้ข้างนอกมาข้างนอก ฝั่งโน้นน่ะมาตัวหนึ่งให้มันนั่ง
9 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว8 Double 12
สู้เถอะป๊อก
Double 12ไม่นะ Double 12ตาฉันแล้ว 4 Double 12ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันเนี้ย โหยเกือบชนะแล้วเชียว